สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นางสาวกัญญาพัฒน์จันทวงศ์
นางสาวสุบิดาพรพิตานนท์
นางสาวทวันทองมากค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาพูดเรื่องความสัมพันธ์ระดับน้ำใต้ดินกับการกำเนิดดินค่ะ แบ่งเป็น3ส่วนนะคะ
1ที่ดอน
2ที่กึ่งลุ่มกึ่งดอน
3ที่ลุ่มค่ะ เพื่อนๆอยากรู้ใช่ไหมคะว่ามันจะมีอะไรต่อ เราไปดูกันเลยค่ะ
ตรงนี้นะคะคือที่ดอนเป็นที่สีแดงที่เกิดจากอิทธิพลของแร่เหล็ก ไม่พบหินชั้นในในหน้าตัดดินมี pH ต่ำมีระดับใต้น้ำต่ำจึงทำให้ไม่เกิดการน้ำท่วมขัง
นี้นะคะคือที่กึ่งลุ่มกึ่งดอนนะคะดินมีวิวัฒนาการปานกลางชั้นดินบนจะมีปริมาณน้อยมากเนื่องจากเกิดการชะล้างของหน้าดิน เกิดจากหลายกระบวนการนะคะ เช่นการที่หน้าดินพัดพาลงมาทำให้หน้าดินชั้นบนบาง ส่วนการระบายน้ำนะคะจะแปรผันไปตามฤดูกาลหรือระดับน้ำใต้ดินมี pH ต่ำ
ที่ลุ่มนะคะ ระดับน้ำใต้ดินสูง ดินมีการพัฒนาต่ำสีเนื้อดินจะเป็นสีเทานะคะ ลักษณะเนื้อดินจะเป็นเนื้อละเอียด เนื่องจากมีการทับถมและการตกตะกอนของน้ำ pH ของดินเป็นไปตามวัตถุดั้งเดิมค่ะ การอนุรักษ์ผสมผสาน วิธีการป้องกันการพังทลายของดิน การกักเก็บน้ำแต่ละพื้นที่มีการจัดการเหมือนกันค่ะ ที่ลุ่มนะคะ พื้นที่ที่มีน้ำท่วมขัง ใช้ทำนาปลูกผักค่ะ ส่วนที่กึ่งลุ่มกึ่งดอนนะคะ ใช้ในการปลูกพืชไร่ ไม้ผล ปลูกหญ้าแฝกเพื่อลดการชะล้างการพังทลายของหน้าดินค่ะ และพื้นที่สุดท้ายนะคะ ก็คือที่ดอนค่ะ เป็นพื้นที่ต้นน้ำนะคะ พื้นที่ป่าค่ะ ใช้สำหรับปลูกต้นยางนะคะ
สรุปแล้วนะคะ ข้อมูลที่เราได้มาเป็นข้อมูลที่เล็กน้อยมากจากข้อมูลทั้งหมด ซึ่งการเลือกใช้ที่ดินต้องคำนึงถึงผลประโยชน์ที่ตามมา
และควรคำนึงถึงหลายๆด้านนะคะ ทั้งสภาพแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่หรือกำลังจะหมดไปดังนั้นควรใช้
สติ ขอจบการนำเสนอแค่นี้ ขอบคุณค่ะ